สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการตีฟองนมเพื่อเอาไปใช้ในการชงกาแฟหรือชงผงโกโก้นะครับ การจัดการฟองนมมันมีหลายวิธีนะครับ เราจะใช้แบบวิธีนี้ก็ได้ก็คือใช้มอเตอร์แล้วก็มีหมุนนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นฟองนมขึ้นมา อันนี้เป็นของยี่ห้อ Aerolatte นะครับ เป็นรุ่น To Go เดี๋ยวผมถอดออกมาเพราะว่ามันมีบังรุ่น To Go ตัวนี้นะครับ เป็นแบบพกพา ถ้าซื้อรุ่นอื่นนะครับ จะมีฐานมาให้แต่จะไม่มีกล่องแบบนี้นะครับ รุ่น To Go ก็จะมีกล่องมาให้แบบนี้ ส่วนรุ่นอื่นๆของยี่ห้อ Aerolatte นะครับ ก็จะเป็นทรงเหมือนกัน แค่มีอุปกรณ์เป็นกล่องกับมีฐานมาให้นะครับ ของรุ่น To Go จะมี 3 สีนะครับ 3 แบบก็คือแบบหนังวัวแบบนี้นะครับเขาจะมีคำว่ามู ถ้าเป็นรูปแบบธงประชาติอังกฤษนะครับ ก็จะไม่มีคำว่ามูแบบนี้ ถ้าเป็นสีดำเทานะครับ ก็จะไม่มีคำว่ามูนะครับก็จะมีอุปกรณ์แค่นี้มาให้เราดึงออกมาเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ พอซื้อมา 22 เหรียญ 23 เหรียญออสเตรเลียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า milk frother นะครับเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เรามาดูส่วนที่เป็นด้ามจับกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ที่ตัวนี้ก็เป็นฝาใส่แบตเตอรี่นะครับ มีแผ่นพลาสติกนะครับ ป้องกันแบตไปให้เราด้วยนะครับ ไม่ให้มันใช้งาน เวลาเราไปซื้อตามร้านนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะได้ไม่เสื่อมเพราะถุงพลาสติกเมื่อสักครู่นี้ มันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กับเราใส่แบตให้ถูกนะครับ มีขั้วบวกขั้วลบเขียนไว้อยู่ นะครับอันด้านนี้ก็จะเป็นแค่นี้ โอเค ดู ใส่ลงไป มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นมีเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับ มองเห็นนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ใส่ ป้ายชื่อนะครับ ผมไม่เห็นมีมาให้ เพราะไปซื้อที่ร้านนะครับ บางคนอาจแกะดูแล้วก็เอาออกก็ได้ตรงนี้น่าจะใส่ป้ายชื่อเขียนป้ายชื่อไว้ นี่คือด้ามจับนะครับ ของยี่ห้อ Aerolatte มาดูที่ก้านมันนะครับ ที่ก้านรอบๆตัวนี้ก็จะมียี่ห้อบอกด้วยนะครับ Aerolatte เป็นนูนๆขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ถ้าเราซื้อตามท้องตลาดบางยี่ห้อเขาจะไม่มีก้านป้องกันตรงนี้ให้นะครับ ดึงออกนะครับ แค่ดึงออก ก็ประมาณนี้นะครับมีก้านป้องกันด้วยนะครับก็ดีเหมือนกัน นะครับก็เลยตัดสินใจซื้อยี่ห้อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์พร้อมกันเลยนะครับมาดูความแรงของมัน มันมีเบอร์เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะไปศึกษาวิธีการตีฟองนมนะครับเพราะว่าการทำฟองนมมีหลายรูปแบบนะครับว่าเราจะทำแบบไหนเอาแค่ฟองไปเพื่อแต่งกาแฟหรือว่าจะทำให้เนื้อนมมันเข้ากันเพื่อไปทำลาเต้อาร์ตอันนี้ผมก็อยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมาโชว์เครื่องนี้ให้เราดูในคลิปนี้ก็อยากให้เราดูเครื่องมือของยี่ห้อ Aerolatte ตัวนี้เพราะเป็น ยี่ห้อค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในอุปกรณ์แบบนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการจัดการกับกาแฟอีกหลายๆรูปแบบที่ผมจะนำเสนอต่อไปนะครับ